แห่เมนเพียบเมื่อหมวยเล็กถูกไฟคลอกจากคลินิกโพสต์แบบนี้ สืบเนื่องจากประเด็นที่ หมวย เน็ตไอดอลชื่อดังโดนไฟคลอกจนได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังถ่ายคอนเทนต์รีวิวการทำหัตถการเผายาสมุนไพรบนหน้าท้องกับคลินิกแห่งหนึ่งซึ่งเธอพร้อมทนาย ได้ร้องเรียนไปยัง กันจอมพลัง เพื่อให้ช่วยเรื่องความยุติธรรม ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาที่เหมาะสม โดยล่าสุดสาวหมวยได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว แอท เอส เอ สุชวาดีโพสต์ความในใจบอกว่า เราดีใจนะที่ตื่นมามีคนมากมายทักมาหาเราเยอะขนาดนี้ ยังไม่ได้ตอบใครเลยขอโทษที่ตอบช้านะคะ เมื่อคืนหัวจะระเบิดค่ะ ทุกคนคงเห็นข่าวเราแล้วอยากจะบอกว่าใช่ค่ะ เราไม่เถียงว่าเราเป็นคนผิวดีหุ่นดี หน้าก็ดี มั้งนะ เรารักหุ่นเรามาก รักหลังของเรามากในร่างกายตัวเอง เราชอบขากับหลังของเราที่สุด เพราะมันสวยสำหรับเราแล้วสิวไม่เคยขึ้นหลังเราเลยสักเม็ด ไม่เคยมีรอยอะไรเลยค่ะ เราโชคดีที่ได้หุ่นแม่ผิวจากพ่อพ่อแม่เราก็หล่อสวยมากตอนที่อายุเท่าเรา เราเดาจากรูปหน้าศพพ่อค่ะ เพราะพ่อจริงท่านเสียนานแล้วเห็นแต่รูปแม่แม่คือสวยจริงๆนะ เป็นนางสาวไทยได้เลยตอนนั้น ยิ้มได้นะแม่ลูกชมอ่ะ และสำหรับเราเพราะมันคือชีวิตที่ต้องใช้รูปร่างหน้าตาบวกสายงาน แต่ด้วยการทำงานที่ผิดพลาดทำให้เราหมดสวยไป โชคยังดีที่ดับไฟทันก่อนอย่างน้อยเรายังมีแขนขา และหน้าที่ยังรอดมาได้แต่มันก็ใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นจริงๆ ที่พิมพ์ทั้งหมดนี้อยากจะบอกว่าสุดท้ายมันไม่มีใคร perfect ไปตลอดค่ะ อยากให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆนะ ไม่อยากให้สายจนเสียมันไปแบบเราค่ะ ในอนาคตทุกคนจะแก่โรยรา ไม่ว่าอาชีพไหนก็ต้องใช้ร่างกายและสมองไปทำงานและเงินมาทั้งนั้น เราเริ่มทำงานเก็บเงินตั้งแต่หลักสลึง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนจนล้านและก็มาหมดกับคดี เก็บหามาแทบตายสุดท้ายหายวาบ เพื่อไรเหมือนกันก็ไม่รู้นะ งงมาก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า